เกิด พายุคาจิกิแล้วผลกระทบค่อนข้างหนักเลยอย่างในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่ค่ะคุณผู้ชม
หนักเลยทีเดียว
ทางจังหวัดเชียงใหม่ค่ะเกิดน้ำป่าไหลหลากและดินสไลด์ในพื้นที่อำเภอแม่แจ่มจังหวัดเชียงใหม่สร้างความเสียหายอย่างหนักต่อบ้านเรือนประชาชน มีผู้เสียชีวิตแล้วค่ะสองรายบาดเจ็บมากกว่าสิบราย และมีเด็กหญิงวัยสิบสองปีสูญหายหนึ่งรายค่ะ อิทธิพลของพายุคาจิกิค่ะส่งผลให้น้ำป่าไหลหลากและดินสไลด์ในพื้นที่อำเภอแม่แจ่มจังหวัดเชียงใหม่นายเกรียงศักดิ์บุญตาปวนในอำเภอแม่แจ่มพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่จากหน่วยงานต่างๆทั้งกำนันผู้ใหญ่บ้านองค์การบริหารส่วนตำบลแม่ศึกมูลนิธิอาสาสมัครสาธารณสุขและจิตอาสาภัยพิบัติอำเภอแม่แจ่มได้ระดมกำลังและนำรถแบ็คโฮเข้าพื้นที่เพื่อเร่งให้ความช่วยเหลือผู้ประสบภัยและค้นหาผู้สูญหายอย่างเร่งด่วนจากการสำรวจเบื้องต้นค่ะพบว่ามีบ้านเรือนประชาชนได้รับความเสียหายหนักอย่างน้อยเจ็ดหลังคาเรือนผู้ได้รับบาดเจ็บค่ะมากกว่าสิบรายซึ่งขณะนี้อยู่ระหว่างการนำส่งโรงพยาบาลขุนยวมและโรงพยาบาลแม่แจ่มนอกจากนี้ค่ะยังมีรายงานผู้เสียชีวิตสองรายและเด็กหญิงอายุสิบสองปีสูญหายหนึ่งรายค่ะ
ทางด้านของนายอำเภอแม่แจ่มได้สั่งการให้องค์การบริหารส่วนตำบลแม่ศึกจัดตั้งศูนย์ช่วยเหลือผู้ประสบภัยที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลแม่ศึกเพื่อให้ความช่วยเหลือด้านที่อยู่อาศัยที่เสียหายและสัตว์เลี้ยงที่สูญหายอย่างทันท่วงทีพร้อมกันนี้ได้จัดตั้งศูนย์บัญชาการเพื่อแก้ไขสถานการณ์ฉุกเฉินขึ้นณที่ว่าการอำเภอแม่แจ่มเพื่อประสานงานและบริหารจัดการให้ความช่วยเหลืออย่างมีประสิทธิภาพไปฟังเสียงนายอำเภอแม่แจ่มค่ะ
ในส่วนของการช่วยเหลือเหตุการณ์เฉพาะหน้า ได้สั่งการให้ทางอบตนะครับให้ จัดหาเครื่องน้ำดื่ม อาหารกล่องนะครับแล้วก็ของขบเคี้ยวต่างๆนะครับช่วยเหลือพี่น้องประชาชนที่ตอนนี้บางคนไม่มีบ้านอยู่แล้วนะครับ ครับในส่วนของทางอำเภอเราก็ได้ตั้งศูนย์บัญชาการอยู่ที่อำเภอเนื่องจากว่าในวันนี้มีความเสียหายจากน้ำป่าไหลหลากแล้วก็น้ำท่วมสูงขังในหลายจุดนะครับแต่ว่าตอนนี้เราได้สั่งทีมเจ้าหน้าที่ของอบตของเทศบาลของอสทีมอปพลกู้ภัยต่างๆเข้าช่วยเหลือประชาชน พี่น้องประชาชนชาวอำเภอแม่แจ่มในหลายจุดนะครับผม
ค่ะต้องบอกว่าค่อนข้างหนักเลยทีเดียวนะคะแต่ว่า
ค่ะอืม